Tommy Podcast
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast EP ที่ 44 แล้วนะครับ
เมื่องานของวงไอดอลไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเธอมีชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เหล่าศิลปินนักร้องที่รู้จัก member ของวงนั้นๆ ก็สามารถเรียกใช้งานให้แสดง MV ได้ทุกเมื่อ ในพอดแคสต์ EP นี้ผมจะมานำเสนอ 10 อันดับ เพลงที่ไอดอลมาร่วมแสดงใน MV ของนักร้องคนอื่น ที่มียอดวิวมากที่สุดใน YouTube ในฐานะตอนเป็นไอดอล จะมีเพลงไหนที่ไอดอลวงไหนมาเล่นแสดง MV ไปชมและไปฟังกันได้เลยนะครับ และเพลงต่างๆที่ผมนำมา ผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ และในคลิปนี้ผมเก็บข้อมูลในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับ อันดับ 10 ฟองสบู่ LIPTA เผยแพร่วันที่ 23 มกราคม 2020 ยอดวิวทั้งหมดอยู่ที่ 2,065,397 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ ไข่มุก CM Cafe อันดับที่ 9 รักเธอเท่าที่เธอไม่รัก 0% DoubleBam เผยแพร่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2019 ยอดวิวทั้งหมด 2,508,779 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ แก้ว BNK48 อันดับที่ 8 ไม่ควรมีคนเดียว เป๊กผลิตโชค เผยแพร่วันที่ 12 มิถุนายน 2020 ยอดวิวทั้งหมด 2,791,279 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ เฌอปราง BNK48 อันดับที่ 7 ชูกระชู เอะซินโดรม เผยแพร่วันที่ 13 มีนาคม 2018 ยอดวิวทั้งหมด 8,401,637 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ BNK48 รุ่นที่ 1 ทั้งหมดในตอนนั้น อันดับ 6 เขตห้ามหวง โต๋ ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร เผยแพร่วันที่ 23 พฤษภาคม 2019 ยอดวิวทั้งหมด 8,465,481 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ ผักขม BNK48 อันดับ 5 แค่นี้พอ เดอะพาคินสัน เผยแพร่วันที่ 21 มิถุนายน 2019 ยอดวิวทั้งหมด 11,821,529 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ โมบาย BNK48 อันดับ 4 ติดตลก โอ๊ตปราโมทย์ เผยแพร่วันที่ 29 สิงหาคม 2018 ยอดวิวทั้งหมด 28,937,168 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ เจน BNK48 อันดับที่ 3 อยากมีแฟนแล้ว LIPTA featuring เลซี่โรซี่ เผยแพร่คลิปวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2019 ยอดวิวทั้งหมด 30,062,837 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ จูเน่ BNK48 อันดับที่ 2 เก็บทรงไม่อยู่ แวนโก featuring ไดมอนด์ MQT เผยแพร่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2020 ยอดวิวทั้งหมด 119,067,056 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ แอน สเวซิกทีน อันดับ 1 ยังฮักไผอีกได้บ่ มนแคนแก่นคูน และมินตาอินทิรา เพลงนี้มี 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชัน short film เผยแพร่วันที่ 25 ตุลาคม 2020 ยอดวิวทั้งหมด 14,360,386 ครั้ง เวอร์ชัน MV เผยแพร่วันที่ 27 ตุลาคม 2020 ยอดวิวทั้งหมด 123,747,645 ครั้ง รวมทั้งหมด 138,108,031 ครั้ง ไอดอลที่มาแสดงคือ อิ๋วอิ๋ว The Glass Girl ก็จบไปแล้วครับสำหรับเพลงที่ไอดอลมาร่วมแสดงใน MV ของนักร้องคนอื่นที่มียอดวิวมากที่สุดใน YouTube ในฐานะตอนที่เป็นไอดอล หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ถ้าใครมีเพลงไหนที่ไอดอลไปเล่นแสดง MV ที่คิดว่าน่าจะสูงกว่า 10 อันดับที่ผมหามานะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใคร เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ